สวัสดีครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงวิธีการดัดข้อเท้าที่ด้านหน้าตรงนี้นะครับผมเพื่อแก้การปวดที่บริเวณหน้าข้อเท้าตรงนี้ในคนที่เวลากระดกข้อเท้าขึ้นสุด และมีอาการปวดตรงนี้นะหรือเวลาที่เรานั่งยองๆนะฮะนั่งยองๆหรือทำท่ายืด ยืดน่องนะฮะและมีการปวดช่วงนี้ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงวิธีการแก้ตรงนี้กันโดยใช้เจ้ายางยืดออกกำลังกายเส้นนี้เพียงเส้นเดียวกันนะครับผมและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปชมกันเลยครับ สำหรับวิธีการดัดข้อเท้าทางด้านหน้านะวิธีการก็คือให้เราเอายางยืดนะฮะมาผูกไว้กับตัวเสาเตียงหรือเสาอะไรก็ได้ที่มีพื้นที่มั่นคงแน่นเหนียวแข็งแรงแบบนี้นะครับผมส่วนวิธีการผูกผูกไงไปดูตามนี้เลย โอเคหลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยผูกเสร็จแล้วนะฮะวิธีการต่อมาคือให้เรานะฮะ เอาขาเราเนี่ย ไว้ด้านในห่วง ยางยืดของเรานะครับผมยางยืดออกกำลังกายของเรานะฮะดึงเอาขาเนี่ยถอยมาให้สุดจนรู้สึกว่ายางเนี่ยตึงตึงจนแทบจะไปต่อไม่ได้แล้วนะฮะให้รู้สึกว่าตึงเต็มที่เลยแล้วก็คลี่ยางเล็กน้อยเนี่ยคลี่ยางให้มันหุ้มช่วงหน้าแข้งของเราให้หมดลักษณะนี้นะครับผมอ่าโอเค อย่างนี้ตำแหน่งยางที่วางของเรานะฮะก็คือบริเวณช่วงกลางหน้าแข้งอยู่ช่วงกลางหน้าแข้งนะครับผมพอเราเซ็ตยางยืดของเราเรียบร้อยแล้วนะฮะต่อมาก็คือให้เราเอาเอามือซ้ายนะฮะสมมติผมต้องการดัดข้อเท้าข้างซ้ายนะให้เราเอามือซ้ายชูขึ้นมาทำแบบนี้นะครับผมนิ้วโป้งกับนิ้วชี้ขึ้นมาแบบนี้นะฮะจากนั้นเราเอา สันขอบของมือของเราตรงนี้นะฮะมาวางที่บริเวณ ข้อเท้าของเราในแนว สี่สิบห้า องศานะฮะตามเส้นสีขาวๆที่ผมขีดเอาไว้ตรงนี้นะครับผมไม่วางมือตรงๆไปอย่างนี้ไม่วางมือตรงๆไปอย่างนี้ แต่ให้วางมุม สี่สิบห้า องศาตรงนี้นะเราจะเห็นตาตุ่ม ข้อเท้าตรงช่วงนี้นะครับผมเราวางแล้วก็สอดอย่างเงี้ยทำมุม สี่สิบห้า องศาต่อกันเลยนะครับผมพอวางมืออย่างนี้เสร็จปุ๊บอ่ะจากนั้นเราก็ออกแรงกด เวลาออกแรงกดนะฮะกดตามแนว สี่สิบห้า องศาออกแรงกดตามแนวนี้เลย แนว สี่สิบห้า องศาอย่างนี้นะฮะไม่ใช่แบบกดลงไปตรงๆไม่ใช่กดตรงๆแบบไปอย่างนี้นะฮะกดตามแนว สี่สิบห้า องศาลักษณะนี้นะเพื่อที่เราเนี่ยต้องการดัดข้อให้เกิดการสไลด์สไลด์ต่อกันให้ข้อต่อเนี่ยมันเกิดการสไลด์อย่างเงี้ยต่อกันได้เพื่อให้ข้อข้อเท้าของเราเนี่ยมันสามารถ โน้มมาทางเนี้ยโน้มมาข้างหน้าได้สุดนั่นเองนะครับผมโอเคพอเรารู้หลักการแล้วนะฮะก็เริ่มกันเลยดึงยางให้ตึงให้ตึงเต็มที่เลยนะฮะ จากนั้น อ่ะมือชูนิ้ว วางหมับไปที่ข้อเท้าไปในในแนว สี่สิบห้า องศาจากนั้น ถึงวิธีการดัดแล้วนะวิธีการดัดง่ายๆเลยคือเราออกแรงกดที่มือซ้ายเนี่ยกดที่ข้อเท้าในแนว สี่สิบห้า องศาอย่างเงี้ยตลอดเวลาจากนั้น เราโน้มขาไปข้างหน้า พับเข่าพับข้อเท้าเราเนี่ยไปข้างหน้านะฮะเหมือนแทงเข่าไปข้างหน้านะฮะให้ข้อเท้าของเราเนี่ยสามารถงอได้มากขึ้นนะครับผม เนี่ยงอไปถึงแค่ไหนนะฮะงอจนถึงจุดที่รู้สึกว่าเริ่มตึง เริ่มตึงช่วงหน้าข้อเท้าของเรานะฮะพอตึงปุ๊บเราก็กลับ ตอนช่วงที่กลับเนี่ยเราปล่อยมือซ้ายได้ปรับผ่อนมือได้นะฮะพอผ่อนเสร็จปุ๊บแล้วก็ออกแรงกดในมุมสี่สิบห้าองศาใหม่แล้วก็โน้มไปข้างหน้าใหม่อย่างนี้สองแบบนี้นะครับผมหากเรามือซ้ายของเราเนี่ยไม่ค่อยมีแรงเนี่ยเราใช้มือขวาช่วย วางอย่างนี้ มือซ้ายวางอย่างนี้นะฮะมือขวาก็วางอย่างนี้เหมือนซ้อนกันลักษณะนี้นะครับผม ซ้ายวางขวาช่วยแล้วก็ออกแรงโน้มไปสามอย่างนี้นะฮะ ยางให้ดึงให้ตึงที่สุดเลยนะฮะ เนี่ยสี่ผ่อน กดไปในแนวสี่สิบห้าองศา เนี่ยห้า อ่ะกดลงไป หก ตำแหน่งที่ผมออกแรงเนี่ยผมจะออกแรงช่วงนี้นะฮะตำแหน่งที่มือน้ำหนักน้ำหนักกดไปที่ข้อเท้าเนี่ยคือช่วงนี้ ช่วงนี้ช่วงสันตรงนี้นะครับผมเราไม่ได้เอานิ้วแบบบีบไม่ได้ไม่ไม่ได้เอานิ้วบีบนะฮะเราออกแรงกดไปตรงๆออกแรงกดไปตรงๆอย่างนี้เลยเนี่ยหก แล้วก็เซตยาง เนี่ยเจ็ด พอโน้มไปกด แปด พอโน้มไปกด เก้า โน้มไปกด สิบเวลากดนะฮะ ส้นเท้าอย่าให้เปิดขึ้นมานะฮะบางคนข้อเขาติดมากเนี่ย ส้นเท้าเขาจะเผยขึ้นมาอย่างเงี้ยพยายามให้ส้นเท้าเนี่ยกดติดพื้นไว้ตลอดเวลานะแล้วก็ขณะที่เราไปให้ส้นเท้าเนี่ยติดไว้เลยแล้วมือก็ช่วยกดอย่างนี้สลับกันอย่างนี้นะครับผมสิบครั้งต่อหนึ่งเซตนะฮะทำต่อเนื่องเนี่ยหกเซตเลยนะครับผม สามถึงหก เซตเลยนะฮะจนกว่าอาการตึงข้อเท้าเนี่ยจะรู้สึกว่าดีขึ้นเนี่ยก็พอนะครับผมแต่ถ้าเกิดรู้สึกว่าทำจนถึงเซตที่หกแล้วเนี่ยแต่อาการตึงข้อเท้าเนี่ยยังคงอยู่เหมือนเดิมเนี่ยก็พักก่อนนะฮะถ้าเกิดดัดมากกว่านี้อาจจะทำให้เราเกิดอาการปวดมากขึ้นได้นะครับผมทำแค่ไม่เกินหกเซตต่อวันนะครับผม ผมแนะนำว่าถ้าเกิดที่บ้านเนี่ยน่าจะมีเกือบทุกคนมั้งไอตัวยางตัวยางยืดรัดของท้ายรถมอเตอร์ไซค์แบบนี้ฮะแบบนี้เอามาใช้แทนกันได้นะครับผมวิธีการเราก็เซตเหมือนกันเลยก็คือเอามาคล้องธรรมดาลักษณะนี้แล้วก็ คล้องขาของเราผมแนะนำให้ซื้อเส้นแบบที่สั้นที่สุดนะเพื่อให้เกิดแรงดึงยืดให้ได้มากที่สุดนั่นเองนะครับผมหากเราซื้อเส้นที่ยาวเนี่ยขาของเราเนี่ยมันต้องถอยตัวเราต้องถอยห่างจากเสาหรือเตียงเนี่ยออกไปไกลมากนะฮะฉะนั้นซื้อที่เส้นที่แบบสั้นที่สุดนะครับผมแล้วก็เกี่ยวกัน แบบนี้ แล้วเอาตะขอมาไว้ด้านข้างเท่านั้นไม่พอนะฮะเราเอาผ้าของเรานะฮะมาไว้ที่ช่วงหลังเท้าหลังตรงน่องของเรานะช่วงหลังหน้าแข้งของเรา ลักษณะนี้เนี่ยเพื่อไม่ให้ยางเนี่ยมันเป็นยางเส้นเล็กนะมันจะไปกดกับเนื้อเราเดี๋ยวอาจจะเจ็บได้นะครับผม จากนั้นเราก็แค่ถอยไปแล้วก็ทำเหมือนเดิมทุกอย่างเลย อ่าสมมุติต้องการดัดข้อเท้าซ้ายเอามือซ้ายกด ตรงบริเวณข้อเท้า หากแรงที่มือซ้ายไม่ค่อยมีก็ใช้มือขวามือขวาช่วยแล้วก็ออกแรงกดเหมือนกันเลยทำเหมือนกันทุกประการเลยนะฮะ ให้เราหาอุปกรณ์ที่เป็นเหล็กหรืออะไรก็ได้ที่เป็นของแข็งที่มีความสูงประมาณนี้นะครับผมสูงประมาณนี้นะฮะหรือจะเป็นขวดน้ำหรือกระบอกกระติกน้ำร้อนนะฮะที่เป็นทรงกระบอกยาวๆอย่างเงี้ยที่เป็นเหล็กนะฮะเอามาก็ได้นะครับผมจากนั้นเราก็ทำเหมือนขั้นตอนแรกเลยคือเอายางมัดกับตัวเตียงจากนั้นเราเอาขาใส่เข้าไปลักษณะนี้นะครับผม ตำแหน่งยางก็คืออยู่ช่วงประมาณกลางๆหน้าแข้งหรือต่ำกว่านี้ก็ได้นะฮะโอเควางประมาณนี้จากนั้นเราใช้อุปกรณ์เสริมที่เราได้มาเนี่ยฮะ มาวางที่ช่วงปลายเท้าของเรานะฮะอยู่ช่วงปลายเท้าของเราเพื่อให้ปลายเท้าของเราเนี่ยมันกระดกขึ้นสูงตั้งแต่แรกเลยนะครับผมให้มันสูงแต่แรกเลยนะฮะจากนั้นเราทำเหมือนเดิมทุกๆประการเลยนะฮะก็คือ ให้เราเอามือซ้ายเราเป็นเท้าซ้ายนะให้เอามือซ้ายวางทำมุมสี่สิบห้าองศากับตัวช่วงส้นเท้าของเราช่วงนี้นะครับผมวางมือลงไปอย่างนี้จากนั้นเราออกแรงมือซ้ายกดพร้อมกับโน้มตัวไปข้างหน้า อย่างนี้นะครับผมการทำอย่างนี้นะทำให้ตัวปลายเท้าของเราสามารถกระดกได้สูงขึ้นนั่นเองนะฮะอย่างนี้อ่าแล้วก็โน้มไปกดหนึ่ง โน้มไปข้างหน้าพร้อมกับใช้มือกดสอง โน้มไปข้างหน้าอ่าใช้มือกดสามแล้วเวลาทำนะฮะ อย่าให้พยายามอย่าให้ส้นเท้ามันกระดกขึ้นมาลักษณะนี้นะครับผมถ้าเกิดไอตัวส้นเท้ามันกระดกขึ้นมาเนี่ยปลายเท้าของเรานั้นจะมันจะไม่ค่อยกระดกสูงขึ้นตามนะฮะต้องให้พยายามให้ส้นเท้าเนี่ยเตะพื้นไว้แล้วก็โน้มไปข้างหน้าให้ได้มากที่สุดพร้อมกับใช้มือกดค้างไว้เงี้ยล็อกไว้เงี้ยตลอดเวลา จนครบสิบครั้งนะครับผมทั้งหมดหกเซตด้วยกันนะฮะทำอย่างนี้ เนี่ยโน้มไป นะฮะยางที่ใช้ต้องให้รู้สึกว่าตึงที่สุดเลยนะฮะต้องรู้สึกว่าตึงที่สุดเลยนะครับผมถ้าตึงไม่มากเนี่ยมันเป็นสภาพยางไม่ค่อยได้ผลมากนะครับผมและแรงมือก็สำคัญนะออกแรงมือออกแรงกดให้คงที่เข้าไว้นะครับผมอ่ะโอเคซึ่งท่านี้นะฮะมันจะเหมาะกับคนที่ เวลาเหมือนกับว่า กระดกปลายเท้าเนี่ยได้สุดแล้วได้เกือบจะสุดแล้วนะฮะแต่ยังเหลือรู้สึกว่าขัดขัดนิดๆอยู่นะฮะให้ทำท่าเนี้ยจะได้เห็นผลดีนะครับผม เพื่อนๆอันนี้สงสัยนะว่าทำไมเราต้องดัดเท้าในท่าทางแปลกๆแบบนี้ด้วยนะครับผมเหตุผลก็คือเราดัดเท้าเนี่ยตามทิศทางการเคลื่อนไหวของการกระดกข้อเท้าขึ้นนะฮะซึ่งการกระดกข้อเท้าของเราเนี่ยมันจะเกิดการเคลื่อนไหวสองรูปแบบร่วมกันนะฮะแบบแรกก็คือเกิดการ roll roll คือการหมุนเหมือนล้อรถยนต์มีการหมุนนะฮะและอีกอย่างหนึงก็คือเกิดการสไลด์การสไลด์คือเกิดการสไลด์ไปสไลด์มาแบบนี้เหมือนบานเลื่อนประตูนะที่มีการสไลด์ไปสไลด์มาแบบนี้นะครับผมสององค์ประกอบนี้ทำให้เกิดการเคลื่อนไหวของการกระดกข้อเท้าขึ้นอย่างสมบูรณ์แบบนะครับผมถ้าเกิดเพื่อนๆนึกภาพไม่ออกนะฮะเดี๋ยวผมมาทำให้ดูก็คือกระดูกหน้าแข้งกับกระดูกเท้านะมาประกบกันปุ๊บแล้วพอเราจะกระดกข้อเท้าข้อเท้าเนี่ยช่วงเท้าของเราต้องเกิดการกระดกขึ้นเกิดการหมุนขึ้นแบบนี้ หมุนขึ้นแบบนี้นะฮะพอหมุนขึ้นอย่างนี้เสร็จปุ๊บกระดูกหน้าแข้งด้านหน้ากับตัวข้อเท้านะมันอาจจะชิดกันมากเกินไปทำให้เกิดการกดข้อเท้าได้ร่างกายเราจึงก็ฉลาดนะฮะมันก็ทำให้เท้าของเราเนี่ยเกิดการสไลด์ไปด้านหลังเล็กน้อยนะฮะเล็กน้อยนะครับผมพอเกิดการสไลด์ไปด้านหลังก็เลี่ยงการกดของกระดูกช่วงหน้าเท้าเนี่ยได้นะฮะพอเลี่ยงการกดได้ปุ๊บการกระดกข้อเท้าของเราเนี่ยจึงทำได้อย่างสมบูรณ์และไม่เกิดการตึงหรือปวดหรือขัดที่บริเวณด้านหน้าได้นั่นเองนะครับผมแล้วการที่เราใช้มือนะฮะใช้มือวางที่ หน้าข้อเท้าเนี่ยในมุม สี่สิบห้า องศา เพื่อเป็นการไกด์ไกด์ตัวกระดูกเท้าของเราเนี่ยฮะให้มันเกิดการหมุนและเกิดการสไลด์เกิดการเคลื่อนนะฮะเกิดการเคลื่อนไปด้านหลังได้นั่นเองนะครับผมเราจึงทำอย่างเงี้ยสิบครั้งทั้งหมด สามถึงหก เซตนะฮะเหตุที่ต้องทำเยอะขนาดนี้ก็เพื่อให้ตัวเส้นเอ็นด้านหน้าตรงช่วงนี้นะฮะมันเกิดความยืดหยุ่นและทำให้กล้ามเนื้อรอบๆที่ทำหน้าที่ในการกระดกข้อเท้าเนี่ยมันรู้ทิศทางการเคลื่อนไหวที่ถูกต้องแล้วนะครับผมบางทีเนี่ยข้อเท้าของเราเนี่ยอาจจะเกิดการตึงหรือเจ็บมานานนะจนมันลืมวิธีการสไลด์ไปด้านหลังนะฮะมันอาจจะหมุนขึ้นได้แต่มันลืมวิธีการสไลด์ไปด้านหลังเราจึงต้องช่วยออกแรงในการกดเนี่ยแบบเนี้ยให้มันเกิดการ กลายเกิดการสไลด์เนี่ยได้ก่อนนะครับผมและร่างกายจะเกิดการจดจำและก็ทำได้อย่างอัตโนมัติแล้วก็หายปวดหน้าแข้งได้อย่างถาวรนั่นเองนะครับผมส่วนที่เรา เอายางนะมารัดที่บริเวณกลางหน้าแข้งช่วงประมาณนี้นะฮะก็เพื่อเหมือนกับว่าให้ยางเนี่ยเหมือนเป็นตัวดึงกระดูกหน้าแข้งของเราเนี่ยให้มันเกิดการสไลด์มาด้านหน้าเล็กน้อยนะครับผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าเพื่ออาจจะอาจจะอาจจะงงนะฮะคือเท้าของเราเนี่ยเวลาเราสไลด์ไปด้านหลังกระดูกหน้าแข้งมันก็เหมือนกับเป็นการสไลด์ไปด้านหน้าไกลๆกันอยู่แล้วนะฮะพอมันเกิดการเคลื่อนไหวแบบสองทิศทางเนี้ยสวนกันอย่างเงี้ยมันก็ทำให้ตัวเท้าของเราเนี่ยมันเกิดการเคลื่อนไปด้านหลังอย่างเงี้ยได้ง่ายมากขึ้นจากแรงดึงของยางนะฮะที่มันดึงหน้าแข้งเนี่ยให้มันดึงไปด้านหน้านั่นเองนะครับผมจึงเป็นที่มาว่าทำไมเราถึงต้องดัดท่าเนี้ยในท่าทางแบบแปลกๆเหมือนที่เหมือนที่ผมได้สาธิตไปนั่นเองนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับวิธีการดัดหน้าข้อเท้าเพื่อแก้อาการปวดข้อเท้าที่บริเวณด้านหน้าหรือข้อติดเวลาที่เรายืดน่องนะครับผมเพื่อนๆเนี่ยทำกันได้บ้างไหมครับผมหากทำไม่ได้ก็ค่อยๆฝึกกันไปนะครับผมเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องของทักษะนะต้องอาศัยความชำนาญการฝึกฝนในการดัดข้อเท้าตัวเองเนี่ยซ้ำๆบ่อยๆเนี่ยไม่มีใครทำครั้งแรกแล้วแบบเห็นผลทันทีแล้วแต่ในการที่ผมสอนคนไข้ที่แบบมารักษานะฮะส่วนใหญ่ก็ทำไม่ได้ในทันทีหรอกฮะต้องอาศัยว่าทำบ่อยๆทำบ่อยๆจนรู้สึกว่าวางมือถูกต้องออกแรงออกแรงในการกดเนี่ยถูกต้องนะฮะยางยืดวางตำแหน่งที่เหมาะสมนะเราถึงจะรู้สึกว่าข้อเท้าของเราเนี่ยมันสามารถเคลื่อนไหวได้มากขึ้นนะครับผมโดยที่ปวดน้อยลงนะฮะหากเราทำมาแล้วเนี่ยรู้สึกว่าอาการปวดตึงเนี่ยมันหายไปแล้วนะฮะวันถัดไปก็รู้สึกว่าไม่ค่อยตึงอีกแล้วนะเราก็ไม่ต้องเป็นต้องดัดไปซ้ำๆนะครับผมการที่เราจะดัดพวกนี้ได้เนี่ยคือเราทำเมื่อมีอาการเท่านั้นนะฮะหากมันไม่มีอาการเราก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันนะครับผมโอเคและหากเพื่อนๆเนี่ยมีข้อสงสัยหรืออยากให้ผมทำคลิปอะไรเกี่ยวกับข้อเท้าเพิ่มเติมนะฮะหรือเกี่ยวกับเท้าเพิ่มเติมเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ